ปังสุดๆ พัคโบกอมเป็น Global Brand Ambassador ชายคนแรกของ Celine แฟนๆ แห่หวีดให้กับความปังล่าสุดของพัคโบกอม ที่ได้รับการแต่งตั้งจากแบรนด์หรูให้เป็น Global Brand Ambassador คู่กับ Lisa Blackpink เรียกว่าหลังจากภาพประวัติศาสตร์ของแก๊ง trio สามหนุ่มสาวสุดฮอตแห่งแดนกิมจิ ซึ่งประกอบไปด้วย Lisa Blackpink V BTS และพัคโบกอม ที่งานแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ Celine ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เมื่อช่วงกลางปีนี้ที่แฟนๆ ยังหวีดกันไม่หยุด และในที่สุดฝันของหลายคนที่เรียกร้องว่าสองหนุ่ม cool ขนาดนี้ ทางแบรนด์ต้องดึงตัวมาร่วมงานแบบจริงจังแล้ว เมื่อล่าสุดค่ะมีการประกาศแต่งตั้งให้พัคโบกอมพระเอกหนุ่มหล่อยิ้มละมุนแห่งแดนกิมจิ ขึ้นแท่น Global Ambassador ของแบรนด์ Celine และถือว่าเป็นเซเลบชายคนแรกที่ได้รับเลือกให้รับตำแหน่งนี้ จากการเปิดเผยของทาง W Korea ซึ่งเป็นนิตยสารแฟชั่นชื่อดังของเกาหลีใต้ค่ะ และอย่างที่แฟนๆ ทราบกันดีค่ะ ว่าเดิมทีนั้นแบรนด์ Celine ไม่มีตำแหน่ง Brand Ambassador แต่มีการแต่งตั้งขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อน้องลิซ่า Blackpink หลังจากที่เธอสร้าง Impact ยอดขายผลกำไรมหาศาล ส่งให้ Celine เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ทำให้เครือ LVMH เจ้าของแบรนด์รายได้ปี 2021 พุ่งจากปีก่อนหน้านั้นถึง 44%ค่ะ และนี่จึงไม่น่าแปลกใจค่ะ ที่มีภาพประธานใหญ่ของเครือ LVMH อย่างเบอร์นาร์ด อาร์โนถึงกับยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเก็บภาพแฟนคลับจำนวนมหาศาลที่มารอต้อนรับน้องลิซ่า VBTS และพัคโบกอม บริเวณสถานที่จัดงานแฟชั่นโชว์ของ Celine เมื่อกลางปีด้วยตัวเอง ก่อนที่ไม่กี่เดือนถัดมาจะมีการแต่งตั้งพัคโบกอมขึ้นเป็น Global Brand Ambassador ตามอย่างที่แจ้งกันนี้ค่ะ เรียกว่าต้องขอแสดงความยินดีกับพัคโบกอม ในการเป็น Global Brand Ambassador ชายคนแรกของ Celine ด้วยค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.